สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิดสุขุทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสลาสวรรค์เนาะ มื้อนี้ก็สิเป็นวันโฮมญาติแหละพี่น้อง หรือว่าวันครอบครัวเนาะ มีพ่อมีแม่มีพี่น้องอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เฮาสิมาเฮ็ดหมูกระทะกินเนาะ หมูกระทะนี่ก็ขอบคุณอ้ายใหญ่ใจดีทางโคราชเพิ่นหลายๆเนาะ เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้เฮาเป็นจำนวนเงิน 2,000 บาท ถ้าเป็นเงินกีบก็ประมาณ 600,000 กีบเนาะ 600,000 กว่าๆนี่แหละพี่น้อง เพิ่นให้เฮาซื้อหมูกระทะกิน เพิ่นว่าเห็นมักหมูกระทะหั้นนะ เพิ่นก็เลยฝากมาให้ซื้อกินหมูกระทะเนาะ มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อซุมมื้อหัว มื้อโฮมหั้นแหละ ภายในครอบครัวแหละพี่น้อง เฮาก็ได้ไปซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ซื้อกุ้งแล้วก็ซื้อหมู ซื้อผักซื้อหญ้าแหละพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณอ้ายหลายๆ ขอให้อ้ายจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง แข็งแรง ปีใหม่สงกรานต์นี่ก็เดินทางไปไสก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อ ตลอดปลอดภัยเลยเนาะ คิดอีหยังก็ให้สมมุ่งมาดปรารถนาทุกประการเด้อ แล้วก็เอฟซีเบิดสุขุทุกคนก็คือกันเนาะ ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัย ขอให้มีแต่โชคมีแต่ลาภเด้อ ร่ำรวย ร่ำรวยเนาะ ที่แน่ๆก็ขอให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง แข็งแรง ตอนนี้ก็เป็นเวลายามมื้อแลง แลงแฮงแล้วพี่น้องเอ้ย ข้อยก็สิทำการเฮ็ดหมูกระทะสู่น้อง แล้วก็สู่พ่อกับแม่กินเนาะ เพราะว่าโทรไปหาพ่อกับแม่เพิ่นอยู่นาแล้ว ให้เพิ่นเข้ามากินหมูกระทะ เพราะว่าเพิ่นก็อยากกินนานๆทีเพิ่นได้กินเนาะ เพิ่นมักกินกุ้งพี่น้อง หมูเพิ่นก็บ่มักปานใดดอก ส่วนน้องแพรวเพิ่นก็มักกินกุ้งคือกันเนาะ ไปเบิ่งไปชมการเฮ็ดเมนูหมูกระทะ แล้วก็สิให้ซุมน้องๆเพิ่นกินให้เบิ่ง แล้วก็บ่าวลาวกินให้เบิ่งเนาะ ข้อยก็สิกินนำหลังมื้อนี้ค่ะพี่น้อง เพราะว่ากินหลายก็สิบ่ได้หรอก ไอ ไอหลาย ไอหนักพี่น้องเอ้ย ไป พี่น้อง อันนี้ก็เป็นกุ้งเนาะ เฮาซื้อมาก็จำนวน 3 โลเนาะ ก็ตกอยู่ 200,000 ปลาย หมูทั้งหยังก็ 1,000 บาทนั่นแหละพี่น้อง 1,000 บาทพอดีเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณอ้ายเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งแหละ อันนี้เฮาอบกุ้งเนาะ แม่มักอบกุ้ง เฮาก็เลยอบให้เพิ่นกิน อบเกลือพี่น้อง ส่วนทางนี้ก็สิเป็นหมูเนาะ หมูแล้วก็หมูสามชั้น อันนี้เฮาก็ซื้อมาก็หลายเติบ แต่เฮาหั่นเอาส่ำนี้ ย้านกินบ่เบิด เพราะว่าไผก็บ่ค่อยมักกินหมูปานใดนะ กินอยู่แต่กินบ่หลาย ส่ำนี้ก็ถือว่าหลายเลยเนาะพี่น้อง โลกว่าแหละส่ำนี้ก็เนาะ อันนี้ก็เป็นวุ้นเส้นเนาะ อันนี้ก็สิเป็นนี่เด้ หมูสามชั้นหรือว่าน้ำมันหมูหั้นแหละ เอาไว้ย่างเนาะ เอาไว้อันเฮ็ดน้ำมันย่าง แล้วก็ไข่ แล้วก็กุ้งส่วนหนึ่ง เฮาแยกออกมาจากที่บดอบหั้นแหละเนาะ นี่ก็เป็นน้ำซุปเฮาเฮ็ดเองเนาะพี่น้อง แต่บ่ทันได้ต้มเด้อพี่น้อง บ่ทันได้ต้มเนาะ รอต้มก่อนเนาะ จั่งสิมากินกันหั้นแหละ รอพ่อกับแม่มาก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นผักกาดขาว แล้วผักบุ้ง แล้วก็เห็ดเข็มเนาะ แล้วก็ผักขึ้นฉ่ายเนาะ มื้อนี้ก็นานๆทีจะสิได้รวมญาติกันหั้นนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นปีใหม่แล้วเนาะ ปีใหม่สงกรานต์หั้นแหละ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มพี่น้อง ก็มีสามรสเลย อันนี้เป็นน้ำจิ้มพวกสุกี้ หมูจุ่มอะไร หมูกระทะอะไร ว่าง่ายๆก็ได้ แต่เฮาบ่ได้เฮ็ดเองเนาะ เฮ็ดบ่เป็นเนาะพี่น้อง ก็ซื้อมา อันนี้เป็นน้ำจิ้มที่กินกับกุ้งเนาะ เฮาเฮ็ดบ่เป็น เฮาก็เลยซื้อเอา น้ำจิ้มกุ้งเฮาเฮ็ดเป็นอยู่ แต่มื้อนี้เฮาบ่ได้เฮ็ด อันนี้มันเหลือแต่เหิงแล้วเนาะ อยู่ในตู้ก็เลยเอามากิน แต่ก็ยังบ่เสียดอกพี่น้อง บัดนี้รอแต่น้ำเฮาต้มน้ำสุกแล้วก็สิมา กินนำกันเนาะพี่น้อง กุ้งเฮาก็สุกแล้วเนาะพี่น้องเรื่องห้อยๆอยู่น่ากินน่ากินหอมหอมพี่น้องเอ้ย นี่เฮาก็สิมาต้มน้ำซุปกันเนาะนี่ก็ได้เวลาแล้วเนาะพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีพี่น้อง
มาได้ไหมนะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เยอะเลยเนาะ
สบายดีลุงป้าสุขุสุคนเด้อจ้า
มาเด้อมาเด้อกินน้ำกันเด้อ
เออ
มาเด้อมากินนำกัน
หลายกัน
เหลือแต่ว่าพอดกับซาจ้อยเนาะเพิ่นบ่ทันได้มาฮู้ว่าสิมาหรือบ่แต่บอกเพิ่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็สาวแพนเพิ่นกำลังอาบ
เด้อ
เสียงสวดสวด
น้ำแล้วเนาะ ข่อยกินน้ำลังเพราะว่าข่อยเป็นไอเนาะสิกินน้ำลังหม้อ
มาเด้อกินนำกันเด้อพี่น้อง
พอ มักบ่เบะกุ้งค่ะเบะ
มักกันแล้ว บ่ได้กินแต่เฮิงแหละ
หอยแครงนี่แห้งหมักอีเบะ
ไม่ได้กินแต่หึง
หายแข้งแห้งมากวะ
แซ่บหอยแครงแห้งบ่ได้กิน
<laughs> แซ่บเพิ่นว่า
กินอะไรก็แซ่บหอยแครงก็ได้กับปู
ก็ขอบบุญขอบคุณอ้ายทักโคราชหลายๆเนาะ
เดี๋ยว
ตักเนื้อหน่อยนะเคย
ที่เห็นให้ครอบครัวเฮาอบอุ่นในมื้อนี้
บ่มันมีสองสามรถ
ภายในมันสุกนะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
สุกเลยติ
แม่นว่าบอกขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ
วันยืนเด้อ
อายุมั่นขวัญยืนเด้อเพิ่นว่า
แซ่บ
แซ่บ
บ่ได้กินแต่เฮิงแหละ
ก็เปียกเนาะ
<laughs>
แซ่บหลาย
นั่งใหม่ๆก็
เคยกิน
ล่าง
เฮิงๆจะกินทีหนึ่ง
บ่เคย
เคยกินแต่เฮิงได้กินเท่านั้น
คือบอกเอาลงไข่กุ้ง
น้องแพ้วกะว่านี่ก็บ่สบายเนาะพาไปหาหมอแล้วก็ เลื
เอาหน้ามันนะ
อดจางหั่นแหละ เลือดจาง
น้ำยัง
เอาจองมันนะ
โรงเรียนบ่
มื้อนี้บ่ได้เข้าเพราะว่าปิดปีใหม่
มันเดียวกัน
เลือดจางยาเติมเลือดบ่ทันได้มา
คนอื่นเนี่ย
บ่อื่นมันบ่คักบ่ได้นะอันนี้เขาเจ้าสั่งมาจากต่างประเทศยังพันมาปลายๆเดือนมาแล้วจังสิไปเอามาให้เพิ่นมากิน ให้แม่กินให้เบิ่งให้พ่อกินให้เบิ่งเนาะให้แม่ป้าเนาะแต่พอลุงเพิ่นบ่ได้เข้ามาเนาะมื้อนี้
เอาออกไป
ใส่ตรงไปให้ด้วยชู
เขาตักเบิดแล้วก็เอาลงตักเบิดแล้วก็เอาลงใหม่
มักมาได้พี่จะได้
อันนี้แม่ป้านะแม่ป้าข่อยที่นอนนาประจำมาแหละพี่น้อง
เดี๋ยวไปให้เท่าก็ร้อนแล้ว
ที่นอนนาประจำเนาะ
แซ่บ
มองหันก็สิเป็นเสื้อผ้าห้อยตบสวบอยู่
เต็มแอด
ทางหลังบ่ลาวก็สิเป็นบักพริก
มีบนว่าง
พริกต่างแห้งมียุ่งว่างนะ ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วเสียงตู้ก็ มีเสียงตู้ดังแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาออกไปให้บังมุม
เอาออกไปให้มม
เอาแต่กระซ่ามัน
คิด เอาแต่กระซ่าหัวมันไปให้บักมม
เอาน้ำ
โอ้ยตกแล้วยาก
มาเห่าไผเด
เอานะบ่าวมา
เอาลงมาเอาลงอีกแม่พร
บอลสตูดิโอมั้ง
เอา
โอ้
มาเทเสนอนั่นน่ะ
ตกใจ
บุกเราจะใช้อันจอง
น้ำ
ไป
อันนี้ เป็นดาดเนาะดาดหรือว่าเป็นย่างอะไรพี่น้องหม้อนี่ก็ ซื้อมาไว้โดยเฉพาะเลย
ผมมันนะน้ำผมหยดปุ๊บปุ๊บ
เอาน้ำนี้บ่ลวก
มัดผมในอีนาง
ฮะ
เอาน้ำนี้ที่ลวก
น้ำได้รวดก็ได้
เออน้ำจิ้มมาแล้ว
ตอนนี้ก็ลักสลวนเนาะสะจอยกับบ่าวพรเพิ่นก็มาแล้วเนาะ
เต็ม
ครอบครัวแบบใหญ่แห้งพี่น้องเอ้ย
ใหญ่แห้งสบายดีสวัสดีทุกคน
ใหญ่แห้ง <laughs> ใหญ่แห้งเนาะครอบครัวนี่ข่อยสิกินน้ำลังแล้วข่อย กินหยังก็ได้แล้วข่อยค่ะขอให้แต่ชุบเพิ่นอิ่มเนาะ
มียังอันนี้น้ำมัน
แต่บ่ฮู้สิอิ่มหรือบ่เด้อ
ใช่ป่ะ
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
แต่แพนกำลังอาบน้ำแล้ว
เหยื่อเด้อ
ก็เข้ามาขอโคงเลย
นี่เอาเด้อเขาได้กุ้งหากุ้งในกระมังค่ะ
นี่นี่นี่เหยื่อเอาไป
ทางนี้สิเป็นดาด
ยังห้องกินยาก
เอาพักใส่ละลาย
เอาลงละลายแล้ว
กินข้าวน้ำ
คน
กินข้าวน้ำรสพออยากกินข้าวฮะ
บ่วงได้แล้วบ่ถ้วยถ้วย
ป๊าด
เอาใส่เปลือกอ่ะใส่เปลือก
2 4 6 8 10 11คะแมนลุงมาเนี่ย12อ่ะ
เกือบโลแล้วแม่
เกือบโลโอ้ย12กิโลแล้วโลหนึ่งพอดี
โลพอดีนะ
เด้ตะเกียบอ่ะเด้อตะเกียบเด้อ
อันนี้เขาเอิ้นว่ากินเสื้อกับกินซ่ากับเรือกินเสื้อกับอีบได้ดิ
ใส่แม่แพทนะเอาแพทนะ เออลืมวุ้นเส้นอะไร
เอาลงลง
นานเดือดมันเดือดแล้วก็ซุปดอก
โคงวันแย่
หยิก
แงะบ่
เนี่ย
เออ
แยะยังนะ
ล่าง
เนี่ยน้ำกุ้ง
ดีบุดีก็แงะเนาะ
ล่างหลายรอบเลย
ของไผ่เป็นของไผ่เลยนะ
แสดงว่ามันเข้าน้ำเงือบมัน
มันอยู่ในเลิกมันเด้
เอออยู่ในเงือบมัน
ออก
ของไผ่ก็เป็นน้ำอะไร
อย่ากินหัวมันล่างลายลบเลยได้แต่มาหาแงะพวก
ตัวอย่าง
ขี้ดินเข้าเงือบมัน
กุ้ง
เขากระป๋องนี่รู ไม่หู
เจ้ากระป๋องงี้อยู่ดอกเบะ
เอางี้ออกไปหวาน
เสือกินเบิดแล้วที่โตอลงในแฟน
เอา เด้อ เอาเร็ว
มืออื่นก็ฮอดมือปีใหม่สงกรานต์แล้วเนาะพี่น้อง13 14 15โอ้
กินบ่คือกันบ่
อยู่บ้านไหนลิ้นได้อยู่เนาะลิ้นได้เฉพาะในเฮือนเจ้าของแล้วไปลิ้นข้างนอกบ่ได้ ชุมนุมลายก็บ่ได้
น้ำเนี่ยใช้สิทธิ์ยังกระเด็นมาบ่
อยู่ใช้ก็บ่ได้เบิดแหละ
อยู่ไสก็บ่ได้เบิดเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็ ยากขึ้นคือเก่าแหละเนาะ
จิ้ม รักมา ยังคือคนหมดนะแทน มามาพ่อแม่พี่น้องโอ้ พักกินได้ลง
อย่าไปกิน
ลอง
บ่หอมเพราะมันยังบ่
หัวมันเด้อ
ลองชิมลองแล้ว
หอม
ผักกระชายบ่ผักกระชายมันก็บ่หอมเลย
แผ่ไร
ลายถ้วยพด
เปิดแล้วมอง
เปิดน้ำบ่ท่วมบ่ เปิดแล้วบ่ทางนั้นบ่
ข่อยน่ะกินบ่หลายดอกข่อยมักอยู่แต่กินบ่หลายเนาะส่วนใหญ่สิเป็น หมูสามชั้น ย่างข่อยมักกิน แต่ว่ากุ้งนี่
เอออยู่ค่ะ
พิษเนาะพี่น้องไอกินแล้วพิษ ก็เลยสิบ่ได้กินน้ำเพิ่น สิกินแต่หมูกับผักกับเส้นมาเนี่ยอดก่อน ให้แต่สุเพิ่นกิน
เป็นหยังคือ
ไอได้อซะ
อดได้บ่
เออ
เฮ้ยเงินนะ
ไม่ยังแม่
ผมถามแล้วบ่เหือน
บ่ผักสงกรานต์บ่
บ่ลง
มื้อนี้ฮ้อนฮ้อนแฮงฮ้อนฮ้อนอะไรได้ วันสิดับก็แล้ววันสิเพก็แล้วพ้นบ่ตกบ่อื่นหันตกแฮงขนาดเลย
เป็นเรื่องโรคออกมาคำหนึ่ง
เออบนเฮาบ่ตก
ปีนลงนึกว่าน่ะ
พักหาบ่เฮ็ดอะหยั่วอยู่
มากับพอด
เรากินแล้วเราก็ออกไปนอนนาคือเก่าได้พี่น้องเอ้ย
ยังบ่พอดมันบ่โยมแล้ว
เออมันยังบ่ยุ่งจังหน่อยมันกิน
ออกไปนอนนาคือเก่าเรากินแล้ว นอนเผางัวเผาไก่แล้วเนาะ จังหน่อยคนสิหลัก ตาเพิ่นก็บ่เห็นบ่ค่อยเห็นหุ่งปานใดสิตกคุมอยู่แล้วออกไปนานี่
นางมีแต่กินชายจะห่วยกู
ที่ชายลายบ่ลาย
แล้วสึกแซงโทรศัพท์ประเภทก็แพง
แซ่บบ่แพ้ว กินวิตามินไปได้แซ่บบ่กินข้าว
อร่อย
กินข้าวแล้วกินยา
เดี๋ยวบ่เข้าบ่ตื่มบ่
มันก็กินผ่านโตสี่ตน
ตื่มมาแล้วกินแล้วจบเจ็บหัวเข่า หันยาก
ไปหาหมออยู่เด้อ
กินข้าวกินแรกก็ว่าเจ็บหัวเข่าแม่
เจ็บอยู่แต่เก่า
ของทะเลบ่
คนเจ็บหัวเข่าหัวเข่าบ่ค่อยดี
อืม
เพิ่น กินแล้วสิบ่ค้างโอ้ยโอ้ยไปหาหมอบ่บัดนี้
ลูกก็ยังยากคมแป้นลูก
ลูกก็ยากขมแป้นลูกเพราะว่าหัวเข่าเพิ่นบ่ค่อยดีเนาะ
หัดยากเนาะเอาเงินกินเท่าหนึ่งนะอดบ่ได้นะ
กินโลดซะจ้อยยิ้มแป้น <laughs> ทางหลังกะมองกินข้าวนี่ก็เฮ็ดมะยั่วอยู่นะ
โอ๊ย จักทางพยา
เฮือนครัวแบบโบราณบงนางกินข้าว
พอดีเต็มเลยเนาะ
พอดีเต็มยังวะ เต็มคักอะไร
เดี๋ยว ยกเข้ามาเนาะ
จกข้าวให้พ่อเขาแน่นาง กินข้าวผู้เดียวเฮ้ย
แล้วได้
เอ็ด
ท้องว่างแล้วแบบนี้
ข้าวน้อย
เอามา
บ่ได้มีข้าวได้
แล้วข้าวน้ำน้อยมาให้แน่
เออ
ออกไปในงมนึงเข้าเลย
อืม
ต้องก็เหืองู
ยังเป็นหนึ่งดิสิบ่พูดดิค่ะ
โอ้ย
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอบคุญขอบคุณอ้ายทางโคราชผลลายเนาะที่เพิ่นให้ เงิน ซื้อหมูกระทะมากินเนาะแล้วก็ ให้ครอบครัวที่มีความอบอุ่นในมื้อนี้ให้ก็ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุทุกคนหลายๆเด้อที่ ติดตามและรับชมคลิปให้มาตลอดเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีไปแล้วพี่น้อง
สบายดี
สบายดี
สบายดีสวัสดี